ลัคกี้ลัคกี้ลัคกี้หนักเท่าไหร่ลัคกี้หนักโอ้ยเดี๋ยวอุ้มน้องก่อนเออเออโอชิโอชิโอชิไม่ยอมให้อุ้มน้องเลยอะโอชิแม่ช่วย อุ้ยอุ้มน้องแป๊บนึง สำหรับคลิปนี้ตามคำสัญญานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักนะครับมาดูน้ำหนักกันก่อน เอ้าไม่ขึ้นตายแล้ว ชึบน้ำหนัก จึ๊บโอ้เจ็ดสิบเอ็ดโลตรงเป้งๆเลยนะผมนี่ครับน้ำหนักผมนะเดี๋ยวเราจะอุ้มเด็กๆนะครับมาดูว่าแต่ละตัวจะหนักเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวมาดูน้ำหนักเด็กๆของเราเลยนะครับ เออเล่นน้ำแข็งแล้วเล่นน้ำแข็งแล้วเล่นทำไม เราจะเริ่มจากตัวไหนดีก่อน เราจะเริ่มจากจากแม่ปั้นแม่ปั้น เร็วๆแม่ปั้น
ตัวเล็กนะนะก่อนนะ
เอาแม่ปั้นก่อนเลย เราจะได้รู้ว่าแม่ปั้นหนักเท่าไหร่นะทุกคน แต่ก่อนแม่ปั้นหนักอยู่แค่สิบแปดโลนะครับตอนแม่ปั้นยังสบายนะครับผม อุ้ย เอ้าโอ้แม่ปั้นแม่ปั้นยังเบาๆอยู่นะครับผมแม่ปั้นจะหุ่นอย่างนี้นะครับอ่ะมาดูเลยทุกคนมาดู เห็นไหม สิบแปดโลครึ่ง เพราะว่าผมหนักเจ็ดสิบเอ็ด แม่ปั้นหนักเท่าไหร่
สิบเจ็ดโล
เหรอ แม่ปั้นจะหนักสิบเจ็ดโลเองเหรออู้แม่ปั้นผอมกว่าเดิมอีกทุกคน แต่ช่างตายหรือเปล่าวะ ช่างตายแน่เลยก็เจ็ดสิบ แม่ปั้นหนักแค่สิบเจ็ดโล
สิบเจ็ด
ห้าห้าสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวอื่นก่อนทุกคนสงสัยสงสัยตาช่างจะตายแล้วล่ะเดี๋ยวเรามาดูนี่นี่นี่โนริโนริ
โนริ
ดูว่าโนริไปชั่งอยู่ที่ โรงพยาบาลนะครับก็คือ สิบแปดจุดแปด นะครับเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้น้ำน้ำหนักน้องจะขึ้นหรือเปล่าเอ้ย เอ้ย สิบเก้าโล
สิบเก้าจุดห้า
สิบเก้า สิบเก้าจุดห้า สิบเก้าจุดห้า ขึ้นมาโลนึงแล้วครับผมโอ้ โอ้ยกินเยอะนะเราเนี่ยโอ้ยเร็วเร็วเร็ว มานี่เร็วมานี่มานี่ เข้ามาเข้ามา เข้ามานี่ มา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 เดี๋ยวเรามาดูมาดูซาชิมิก่อน มาดูไอ้
ลักกี้
ลักกี้ก่อนลักกี้ลักกี้ลักกี้หนักเท่าไหร่ลักกี้หนักอยู่ไอ้นั้นสิบสี่โลจุดสี่จุดสามจุดอะไร สิบสามโอ้ยเดี๋ยวอุ้มน้องก่อนเออเออโอชิโอชิ ไอโอชิไม่ยอมให้อุ้มน้องเลยอะโอชิ เดี๋ยวดูน้ำหนักน้องกันลูก เอาแม่ช่วย อุ้ยอุ้มน้องแป๊บนึง
มามามาพี่สาวอุ้มมามามา
เฮ้ย ขอดูน้ำหนักน้องกันแป๊บนึง
พี่สาวอุ้มหนูโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมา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 ดูมาดูลัคกี้ก่อนทุกคนมาดูลัคกี้ก่อนดูทุกคนตัวอื่นมันไม่ยอมให้อุ้มอ่ะ
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพัดลมน่ะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอก่อน แป๊บนึงเอาดูดูดูน้ำหนักดิโอ้มันมันมันถีบมันยันเป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่อย่าเพิ่งเพิ่มน้ำหนักให้น้อง
โอ้ เอา เอา
เท่าไหร่
แปดห้าจุดเก้า
เป็นเท่าไหร่
แปดห้า น้ำหนักสิบสี่โล
สิบสี่โลแต่ว่าน้ำหนัก ยังลดเลย ลดไปสาม อู้ ตัวนี้สิบสี่มันไม่ยอมอุ้มน้องอ่ะทุกคน ดูรวมไปแล้วขาน้อง
น่ะน่ะดูน่ะ
มาอย่าไปทำลัคกี้ลูกมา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 โอ้ยไอ้บูบูชาบูเดี๋ยวอุ้มชาบูเองเอาลัคกี้ไปเอาลัคกี้เอาคืนลัคกี้เอาคืน
แน่ แน่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูก่อน ลัคกี้ถอยก่อนลูก อ่ะดู เท่าไหร่
เดี๋ยวอยู่นิ่งๆดิ
พยายามดิ
ไอ้
โอ้ยกว่าจะได้ทุกคนเท่าไหร่
สิบหกโล
ได้สิบหกโลเหรอ
สิบหกโลกว่า
โอ้สิบหกโลก็แปลว่าหนักขึ้นเยอะนะครับผม ไอ้ ลัคกี้ได้แค่สิบสี่โล
โอ้
นี่ได้สิบหก
โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูไอ้ยักษ์
มันหากินยาแก้ปวดก่อน
เราจะอุ้มไอ้ยักษ์ได้ไหมเนี่ยยักษ์ยักษ์ยักษ์ขออุ้มหน่อย อุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้ว ตาอุ้มแล้วตาอุ้มแล้วโอ้ยตาอุ้มแล้วไม่ไม่ว่าเขาตาอุ้มแล้ว
มันไม่ได้ถูกกันเยอะกับอันนั้นนะ
ทุกคนไอ้ฟันมันทำหน้าเกลียดหน้าบัตรมันหน้าบัตรสีไอ้ฟัน เอาเอาเอาตัวสุดท้ายแล้วทุกคนจะไม่ไหวแล้วทุกคนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเร็วมันจะหลุดมือแล้ว
บ้านน้อง
เก้าสิบเอ็ด
เป็นเท่าไหร่
แปลว่าหนักยี่สิบโล
หน้าหนักยี่สิบโลน้ำหนักยี่สิบโลแล้วครับทุกคนโอ้ โหแปลว่าโอชิหนักกว่าเพื่อนนะทุกคน
มันออกไปทำไอ้นั่นแล้วนะนะ
เฮ้ย มาเลย ขึ้นมาห้ามทำน้องห้ามทำน้อง หยุดเลยหยุดเลยห้ามรังแกน้อง
เคยกัดข้ากัดโอ้ย
ห้ามรังแกน้อง โอ้ยแต่ละวันทุกคน
โอซีน่ะมันไม่ได้ยอมผู้ใดเหรือ
โอชีน้องไม่ได้ทำอะไรมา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 โอ้ยมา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 เลย มามา มามา
ก็มันไม่ยอมให้ใครอุ้มน้องเนาะ
โอ้ ลักกี้ลักกี้นะ กัดน้องทำไม โอ้ยพวกนี้กัดน้องทำไมโอ้ทำลายลักกี้ทุกคนไม่ไหวเออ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 ดูดูดูไอ้พวกนี้ไม่ยอมให้พวกลักกี้อ่ะ มันอิจฉา อิจฉาที่น้องที่ตาอุ้มลักกี้ดูดูมันกัดเลยทุกคนมันกัดเลยเฮ้ยเฮ้ย ห้ามทำน้องมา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 โอ้ยโอ้ยวุ่นวายจริงๆหยุดพอเลย เออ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 ปั้นจะทำอะไรป้า ไม่ไปเขากำลังปกป้องอยู่อย่าออกไปข้างนอกลูกอย่าออกไปข้างนอกมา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 
มาเลยมาเร็ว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 ใครจะ
เดี๋ยว มากินอาหารกินอาหารนั่งลงนั่งลง โอ้
เดี๋ยวดู
ทุกคนเอ้ยอย่างเงี้ยเราทุกวันทุกคน ตอนนี้ก็คือเล่นกันไปแล้วก็โกรธกันไป ถ้ามีเพื่อนเล่นก็เล่นด้วยกันเหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคะเนี่ย
ดู โอ้ย
ข้าวปั้น
ปั้นปั้นปั้นไม่ต้องห่วงขนมแม่ปั้นห่วงขนมอีกแล้วทุกคน โอ้ยแม่ปั้นห่วงแต่ขนม
แม่จับไปก่อนแม่จับไปก่อน แม่จับไปก่อนมาจากอะไร
ไปไปไปกินเลย ลักกี้ขึ้นมายังเออลักกี้ขึ้นมา โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับน้ำหนักก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเดี๋ยวไป ถ้าใครยังไม่เห็นนะครับก็กลับย้อนย้อนไปชมตอนตอนตอนต้นนะครับผมว่าน้องหนักเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะครับผม <laughs> เดี๋ยวจะให้อาหารเด็กๆนะครับผมเอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย